อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมก็พบกับ Namningkung แล้วนะครับวันนี้ครับผมก็จะมาโปรโมท Channel คุณ TonPai Hell นะฮะน่าจะฮิลหรือฮิล โอเคก็นะฮะก็จะมาโปรโมท Channel นะครับก็คือคนที่พี่ อะไรนะ เบส TOA แล้วกันนะเรียกอย่างนี้ดีกว่าที่ผมเพิ่งโปรโมทไปนะ ไม่ใช่เพิ่งโปรโมทโปรโมทนานแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดไลค์คลิปด้วยนะครับ มีโปรโมท Channel ด้วยนะครับ โอเค ก็กดไลค์แป๊บ กดไลค์เสร็จแล้วออกไปนะนี่นะครับก็ใน Facebook มี Facebook เนี่ย Head Chat เนี่ยนี่นะครับก็ เป็นสมาชิกเมื่อ 5 ธันวาคม 2015 โอเคนะฮะก็ปีกว่านั่นเองนะฮะก็เฟซกับ เดี๋ยว เฟซกับไลน์นี่ไงอยู่ตรงนี้ เนี่ยนะฮะโอเคนะฮะ อ๋อ แป๊บ โอเคนะครับลืมวิธีหานะครับก็คือพิมพ์ตามผมครับต้นไผ่ นะฮะเว้นวรรค HELL แค่นี้ก็หาเจอแล้ว โอ้โหอะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้มีเพียงสั้นๆครับสวัสดีครับ